สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมสำหรับสวนเกษตรบอลซ่านะครับผม วันนี้สวนเกษตรบอลซ่าเรานำเสนอกิ่งพันธุ์ฝรั่งของเรานะครับผม นี่นะครับ ให้ดูนะครับมันดกจริงๆนะครับผม นี่เราจะทำการห่อไว้นะครับผม ดูครับ คลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับผม ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ท่านใดที่ต้องการกิ่งพันธุ์ฝรั่งดกแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ โทรมาได้นะครับผม 0895445244 นะครับผม นี่นะครับ ดกกิ่งดกจังนะครับผม ดึงโชกดึงโชกดึงโชก
โชค เออ
นี่นะครับผมดู อันนี้เราถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูนะครับผม กิ่งพันธุ์ฝรั่งสวนเกษตรบอนซ่านะครับผม ท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ฝรั่งโทรมาได้ครับ 0895445244 นะครับ ติดต่อสวนเกษตรบอนซ่าเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายดูสั้นๆนะครับผม เอาแค่2 นาทีพอครับ นี่นะครับผม ให้ดูว่ามันดกมากเลย เดี๋ยวเราตัดทิ้งนะครับ นี่ถ่ายให้ดูก่อนที่เราจะตัดทิ้งนะครับ เพราะห่อไม่ได้ นี่นะครับ มันดกมันดกมันดก ดูครับโอ้โห ดกมากเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง สนใจกิ่งพันธุ์ฝรั่งนะครับผม ติดต่อมาได้ครับ 0895445244 นะครับผม สวนเศรษฐกิจพอเพียงเน้นมีรายได้แบบรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีนะครับผม สวัสดีครับ